วันนี้เนี่ยโลกพูดถึงเรื่องของ ESG ไม่ว่าจะเป็นตัว E ตัว S ตัว G แต่ตัวหนึ่งที่จริงๆแล้วผมมีความรู้สึกว่าใกล้ตัวเมืองไทยประกันชีวิตมาก คือตัว S คือเรื่องของสังคมเรื่องของคน ถ้าถามผมเนี่ยในแง่ของอย่างองค์กรอย่างเมืองไทยประกันชีวิตเนี่ยนะเราพยายามที่จะทำอะไรถามว่าทำให้สังคมไหมแน่นอนนะฮะเป็นบริษัทคนไทยนะครับอยู่ในประเทศไทยต้องทำให้สังคมแน่นอนนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เราทำต้องเป็นสิ่งที่ไม่ไกลเกินตัวเราไม่ไกลกับองค์ความรู้ของเราได้เพราะฉะนั้นการที่เราว่าเรากลับมานั่งดูว่าเฮ้เราเป็นเรื่องเล่นกับชีวิตคนวันนี้ประเทศไทยเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุถ้าคนไทยมีความรู้มี reskill มีอะไรพวกนี้วันนึงเขาเกษียณไปนอกจากว่าเขามีเงินออมได้เขามีความเข้าใจในเรื่องของการออมเงินได้เนี่ยเขายังสามารถที่มีองค์ความรู้ที่ไปประกอบธุรกิจอื่นๆหรือทำอะไรได้ด้วยโดยไม่ได้ยึดตามอายุของที่เขาเกษียณไปคือประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยเรียกว่าอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยและก้าวสู่วัยเกษียณเนี่ยควรจะต้องมีเวลแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยผมว่าไม่แน่ใจเรื่องนี้ อันนี้ใช้คำว่าไม่แน่ใจนะว่าเราย้อนแย้งกันว่ากับความเป็นจริงประเทศไทยต้องทำเยอะมากเลยคือเรื่องของการออม เพื่อเมื่อยามเกษียณผมคิดว่าในฐานะที่เราเป็นบริษัทประกันเราก็ใกล้ตัวคนในเรื่องของการที่ว่ามีทั้งความคุ้มครองการบริหารความเสี่ยงการดูแลเรื่องของสุขภาพและก็รวมถึงว่าแบบประกันบางตัวก็คือการออมแบบประกันบางตัวก็เป็นการลงทุนถ้าเราทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องที่มันใกล้ตัวเราก็คือว่าทำยังไงให้คนเนี่ยสามารถที่จะยืนได้ด้วยตัวเองและไม่ตกเป็นภาระของใครอันนี้ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเกษียณอย่างเดียวนะแม้แต่ในยามที่ต้องทำงานอยู่แล้วเนี่ยนะครับถ้าเขารู้จักใช้เรื่องของตัวหลักประกันเหล่านี้เข้ามาเนี่ยบริหารจัดการในชีวิตของเขาหรือครอบครัวของเขาได้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ช่วย อย่างน้อยก็เสริมสร้างให้ทุกคนเนี่ยมีจิตสำนึกมีความรู้สึกมีความเข้าใจแล้วก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ได้นะครับไอ้เรื่องของหลักการ financial literacy เนี่ยคือการให้องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยสิ่งที่เราทำจริงๆคือทำกับพนักงานเราคือตอนนี้เราพยายามอยากจะทำเหมือนทำเป็น pilot อะการที่ pilot กับพนักงานตัวเองเช่นตัวเองมีพนักงานเป็นหมื่นคนเนี่ยหรือว่าเป็น 2-3 หมื่นคนเนี่ยนะฮะทั้งตัวทงตัวแทนอะไรพวกนี้ผมว่ามันไม่เสียหายเลยที่ลองทำออกมาเป็นเหมือนเป็นไอ้ sandbox ตัวเอง อีกด้านหนึ่งที่เราพยายามทำวันนี้ก็คือว่าการ reskill คนผมยอมรับเลยว่าภายใต้เรื่องของตัวดิจิทัลภายใต้เรื่องของโควิดภายใต้เรื่องของ generation เนี่ยบางทีมันมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปเยอะบางงานมันหายไปเลยแต่ในขณะเดียวกันคนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องหายตามงานถ้าคนเนี่ยสามารถที่จะตบมือไปด้วยกันได้และสามารถที่จะเปิดใจ แล้วก็เปิดในเรื่องของการที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆ โดยที่ไม่ได้ไกลจากสิ่งที่เป็นพื้นฐานความรู้เขาเกินไป แต่ถ้าเขายิ่งไปไกลได้กว่านั้นก็ยิ่งดี แทนที่เขาจะเติบโตแค่ชนิดที่เป็นแนวตั้งอย่างเดียวเนี่ยเขาสามารถที่จะขึ้นเป็นแนวที่ว่าเป็นแนวขวางขึ้นไปได้ด้วย คือไปในสายงานด้านอื่นได้ด้วย ถ้าคนไทยมีความรู้มี reskill มีอะไรพวกนี้วันหนึ่งเขาเกษียณไป นอกจากว่าเขามีเงินออมได้ เขามีความเข้าใจในเรื่องของการออมเงินได้เนี่ยเขายังสามารถที่มีองค์ความรู้ที่ไปประกอบธุรกิจอื่น ๆ หรือทำอะไรได้ด้วย โดยไม่ได้ยึดตามอายุของที่เขาเกษียณไป
จะเจอขวากหนามสักเท่าไหร่จะเดินต่อไปให้ถึง จับมือกันเอาไว้ และก้าวเดินไปพร้อมกัน แค่เพียงเรา
วันนี้เนี่ยโลกพูดถึงเรื่องของ ESG ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว E ตัว S ตัว G เนี่ยนะครับ แน่นอนการที่เป็นบริษัทประกันมีกฎหมายรองรับเยอะแยะไปหมดเลย ตัว G เนี่ยเป็นอะไรที่อยู่ในเรียกว่าเป็นอยู่ใน mindset อยู่ในพื้นฐานอยู่แล้ว ตัว E เนี่ยนะครับก็มีส่วนผสมที่มีความสำคัญแน่ เพราะว่าเราก็อยู่ในโลกใบเดียวกันเนี่ยนะครับ ต้องพยายามทำเรื่องของไอ้ตัว net zero carbon หรือจะทำให้ไอ้ carbon footprint อะไรพวกนี้อย่างที่พวกเราฟังกันอยู่เยอะเนี่ยครับแต่ตัวหนึ่งที่จริงๆแล้วผมมีความรู้สึกว่าใกล้ตัวเมืองไทยประกันชีวิตคือตัว S คือเรื่องของสังคมเรื่องของคน นะครับแล้วในความที่ว่าประเทศไทยวันนี้เนี่ยนะครับกำลังเดินสู่สังคมผู้สูงอายุ generation เกิดขึ้นนะครับโลกใหม่ที่องค์ความรู้เนี่ยมัน outdate เร็วอ่ะมัน obsolete เร็วมากกว่าที่เราคิดไว้ใช่ไหมฮะเพราะเทคโนโลยีเพราะ mindset ใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทำยังไงให้คนยืนอยู่ได้ ในสิ่งเหล่านี้